สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ในคลิปนี้เฮาก็ยังอยู่วัดอาฮงศิลาวาส จังหวัดบึงกาฬคือเก่าจ้า สิพาพี่น้องไปชมวิวแม่น้ำโขงค่ะ แต่จะขอบอกก่อนว่าวิวแม่น้ำโขงหม่องนี้มีความพิเศษกว่าหม่องอื่น กะสิพิเศษจั่งใดนั้น เชิญทุกๆคนไปรับชมได้เลยจ้า แม่น้ำโขงหม่องนี้มีความลึกที่สุดนะคะ เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง มีความลึกกว่า 200 เมตรเลยทีเดียวจ้า และที่พิเศษสุดกว่านั้นคือมองไปทางฝั่ง สปป.ลาวนะคะ จะเจอกับภูเขาควายค่ะ ซึ่งภูเขาควายนะคะ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระอริยสงฆ์มากมายเดินทางไปจาริกธุดงค์ที่นั่นค่ะ และบนภูเขาควายนะคะ มีถ้ำที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ และมีความเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคภูเขาค่ะ เหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาพญานาค ลูกหลานพญานาค และก็สายมูนะคะ ต่างมีความใฝ่ฝันที่จะเดินทางไปบนภูเขาควายค่ะ ตามตำนานเล่าว่าบนภูเขาควายมีสิ่งลี้ลับมากมายที่ผู้คนต่างค้นหา หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเมืองลับแลค่ะ จุดชมวิวที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ เห็นทั้งท้องฟ้า ก้อนเมฆ ภูเขา และก็แม่น้ำนะคะ ในช่วงเทศกาลออกพรรษาก็จะมีนักท่องเที่ยวมากมายมารอชมบั้งไฟพญานาคที่นี่ด้วยค่ะ ซึ่งภายใต้ล่างแม่น้ำโขงแห่งนี้นะคะ จะมีถ้ำขนาดใหญ่ และเชื่อกันว่ามีพญานาคมาบำเพ็ญเพียรบารมีที่นี่ และหนึ่งในนั้นก็คือปู่ศรีสุทโธนาคราชค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา หรือว่าสายมูทุกๆท่านนะคะ แนะนำเป็นสถานที่นี้เลยค่ะ วัดอาฮงศิลาวาส จังหวัดบึงกาฬค่ะ เพื่อนๆคะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า